เจ็ดวันที่ผ่านมานะคะ พิมพ์ใช้สกินแคร์แค่ตัวเดียวเลย พิมพ์ไม่ได้ใช้อันอื่นเลยนะ คืออยากจะลองจริงๆ อย่างที่น่าจะเห็นเลย พิมพ์เห็นจากกล้องเลย เขาทำให้หน้าพิมพ์ดูฉ่ำวาวมากๆเลย หน้าพิมพ์ดูแบบดู glow เห็นผลลัพธ์กันแบบค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ เพราะว่าพิมพ์เห็นได้ว่าหน้าพิมพ์ดูใสขึ้นจริงๆสวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาลอง product หนึ่งนะคะ ลองเป็นครั้งแรกเลย เป็น product ของ Eucerin นะคะ เราจะลองไปติดต่อกัน เจ็ด วัน แล้วก็มาดูกันว่ามันจะ work ไหม คือเรื่องมีอยู่ว่าพิมพ์เพิ่งไปเกาหลีมา แล้วตอนนั้นอะอยากไปฉีดรีจูรันมากๆ คือมันเป็นเทรนด์ของแบบเกาหลีเนาะที่เขาฮิตๆกันอะแบบหน้าฉ่ำๆวาวๆ glow ๆพิมพ์คือไปถึงที่คลินิกเลยนะ คือไปหาหมอแล้ว แล้วก็ไปให้หมอเขาดูผิวหน้าอย่างเงี้ยหมอบอกว่าจริงๆอะฉีดได้ แต่ว่าถ้าฉีดแล้วอะคือมันจะมีแบบเป็นจุดๆๆทุกคนน่าจะเคยเห็นกันเนาะบางคนอะเป็นเป็นอาทิตย์เลย แล้วพิมพ์เป็นคนเออผิวค่อนข้างช้ำง่ายก็เลยคิดว่าก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์มันก็ยาวนานไปเนาะแล้วก็เขาขู่มานะคะว่ามันเจ็บมากคราวนี้ก็เลยคิดว่าเออเราอาจจะยังไม่พร้อม <laughs> เลยไปหาวิธีที่มันอาจจะง่ายกว่านั้นหรือเปล่ามีคนแนะนำมาว่ามี Eucerin ตัวหนึ่งนะคะเขาขายดีที่เกาหลี
ขายดีที่สุดใน Olive Young ที่เกาหลีเลยอะ
พิมก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองเดี๋ยวจะมาลองไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลย อันนี้คือหน้าตาขวดนะคะ เป็น product ของ Eucerin นะคะ Even Radiance Duo Ampoule คือเขาจะมีเป็น สอง ขวด เดี๋ยวแกะออกมาให้ดู เป็น Brightening Serum เซรั่มแอมพูเข้มข้นให้ใช้คู่กันติดต่อกัน เจ็ด วัน มันก็จะช่วยเรื่องพวกแบบผิว glow ผิวฉ่ำวาวอย่างที่เราอยากได้นะ ใช้ขวดแรกก่อน แล้วก็รอให้ซึมลงผิว แล้วก็ต่อขวดที่ สอง ตอนนี้เป็นตอนเช้านะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้วันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้ก่อนนอนนั่นแหละก็จะมาทาอีก แล้วจะมาลองดูว่าที่เขาเคลมมาว่ามันจะช่วยเรื่องแบบฉ่ำๆวาวๆผิวใสอย่างเงี้ยสำหรับพิมพ์พิมพ์จะรู้สึกยังไง work แค่ไหนเห็นผลแค่ไหน ก่อนอื่นเลยให้มาดูหน้า before กันก่อนละกันเนาะ อันนี้คือพิมพ์ไปแอบเติมปากแล้วก็เติมตาเติมคิ้วมา แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรกับผิวหน้าเราเลยนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะลงเนี่ยแหละสองขวดนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทาแป้งแล้วก็ออกจากบ้านกัน ตอนนี้พิมรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของพิมอะ
ผิวพิมมันแห้งมากเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรขาดความชุ่มชื้นนะคะ อาจจะแบบกินน้ำน้อยอย่างนี้ด้วย
มีพวกกระอย่างเงี้ยจุดๆเยอะมากตรงแก้มนะแล้วก็ตรงคางอย่างที่เห็นกันนะคะ คือก่อนหน้านี้อยู่ดีๆพิมพ์แบบสิวขึ้นตรงนี้ไม่รู้ว่าแพ้อะไรมาหรือเปล่า ตอนนี้คือสิวหายแล้ว แต่ว่ามันจะยังเหลือรอยแดงๆอยู่นะคะ ก็คือจะมีปัญหาเรื่องรอยแถวนี้ พอรวมๆแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออหน้าพิมพ์ก็ดูโทรมนิดนึง ก็หวังว่าน้องสองคนนี้จะช่วยทำให้เออสิ่งนี้มันมันดีขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แอมพูตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะคะ คือขวดแรกอะให้ดูขวดแรกหน้าตาแบบนี้เนาะ คือเขาจะเก่งเกี่ยวกับพวกความหมองคล้ำจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการสร้างเม็ดสีจัดการผิวหมองคล้ำที่ต้นตอเลยนะคะ ในนี้จะมีสารอยู่ สาม อันที่เอ้ยน่าจะเคยได้ยินมา วิตามิน E niacinamide licorice extract ด้วยเรามาลองใช้ขวดนี้กันก่อนเลยละกันนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราเขาซึมลงผิวเราอะเดี๋ยวค่อยไปต่อขวดที่สองกันเนาะเท่าที่เห็นมาคือเขาจะมีความใสๆแบบใสกิ้ง แล้วก็มีความบางเบามากๆเลยนะคะ พิมจะชอบใช้อะไรที่มันเป็นเซรั่มใสๆแบบนี้นะคะ จะไม่ค่อยถูกกับครีมเท่าไหร่ พอรู้สึกว่าอันนี้มันมันซึมง่าย ขวดแรกพิมก็รู้สึกว่าเขาทำให้หน้าพิมชุ่มชื้นได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงมาต่อขวดนี้ อ่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ขวดเนี้ยคือเขาจะช่วยลดอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งมันเป็นสาเหตุของการที่จุดด่างดำมันเกิดขึ้นใหม่อย่างเงี้ย เขาก็จะไปช่วยเรื่องนี้นะ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเราด้วย ในเนี้ยเขาจะมีอยู่เจ็ดสารด้วยกันนะคะ บางอันพิมก็เออเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้างนะ จากที่แบบอ่านความสามารถของแต่ละอย่างของเขารู้สึกว่าเขาน่าใช้มากๆเลย อันที่แบบน่าจะคุ้นๆกันนะก็มีวิตามินซีช่วยลดจุดด่างดำ วิตามิน อี ก็พวกความชุ่มชื้น อิลูมิซินนะคะ เขาก็จะช่วยเรื่องลดอนุมูลอิสระ แล้วก็มีไนอาซินาไมด์ด้วยนะคะทำให้ผิวเราดูแบบใสๆกระจ่างใสนะคะ แล้วก็แพนตีนอลที่จะทำให้เออผิวมันชุ่มชื้น ผิวฉ่ำๆเท่าที่เห็นนะจะรู้สึกว่าเขามีความเข้มข้นกว่าขวดแรกนะคะ แล้วก็จะมีสีที่ขุ่นๆกว่า แต่ว่าก็ยังมีความเบาบางมากๆอยู่ จะเห็นว่าผิวข้างที่ใช้เสร็จแล้วอ่ะจะดูชุ่มชื้นกว่ามากๆเลยนะคะ อันนี้ความรู้สึกของมือพิมพ์ก็รู้สึกได้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงเรามาลองที่หน้ากันนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเลยนะคะ ลองใช้แล้วคือพิมชอบ texture เขามากๆเลย อยากบอกอีกทีว่าชอบมาก เขาไม่เหนียวเลยอะแล้วมันรู้สึกว่ามันซึมไว พอใช้สองขวดแล้วอะมันจะทำให้ผิวเราสุขภาพดีนะ ดูแบบชุ่มชื้นกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก่อนนอนนะ พิมจะลองใช้เป็นครั้งที่สองนะคะ แล้วก็จะทาอย่างเงี้ยติดต่อกันไป เรามาลองดูผลลัพธ์กันอีกเจ็ดวันข้างหน้า หน้าพิมเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เขาจะดีขึ้นแค่ไหน ช่วยจัดการพวกแบบรอยหน้าโทรมผิวขัดน้ำอะไรของพิมได้มากแค่ไหนนะคะ ก็ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ ฮัลโหล นี่ก็ไปทามาแล้วนะคะ ทั้งสองขวด เออ มันดึกแล้วทุกคนนะ <laughs> พิมก็เลยลืมกดอัดตอนที่พิมทานะคะ แต่ว่าอันนี้เพิ่งทาเสร็จเลย หน้าก็จะมีความชุ่มชื้นแบบนี้เลย พิมแอบเห็นแบบมันเงาเงานะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็น่าจะเป็นแบบครึ่งทางของ challenge ของพิมพ์นะคะ จะมาบำรุงยามเช้ายังไม่ได้แบบบำรุงหน้า แล้วก็ยังไม่ได้ทาแป้ง ผิวหน้าพิมพ์โอเคขึ้นเยอะเลย จะมีเออสิวที่มันขึ้นมาเพราะว่าเมนพิมพ์กำลังจะมาทุกคน คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นแหละอีกแบบนึง ให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือแบบมีแดดส่องมาด้วยนะ พิมรู้สึกว่าผิวของพิมอะชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากๆ สมมติใช้ตอนกลางคืนใช่ไหมพิมก็รู้สึกได้ว่าตอนเช้าคือผิวพิมมันมีความชุ่มชื้นเหมือนมันยังแบบมีน้ำอมอยู่ข้างใน รู้สึกเหมือนแบบคนกินน้ำเยอะเออมันไม่มีมันไม่มีขุยๆลอกออกมาเลยนะรอยสิวก็ กำลังรักษาอยู่เนาะคือหน้าพิมอะเวลาเป็นรอยอะไรแล้วมันหายากมาก ใครมียาดีก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ พิมก็จะชอบกดๆให้มันซึมลงผิวไปนะอย่างไงอีกแป๊บหนึ่งก็จะครบเจ็ดวันแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเออมาอัปเดตกันอีกทีละกันนะคะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะก็น่าจะผ่านมาเจ็ดวันแล้วที่พิมพ์ได้ลองใช้ product ของ Eucerin ติดต่อกันเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวว่าเอ้ยพิมพ์รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ผลลัพธ์บนหน้าพิมพ์มันเป็นยังไงบ้างก็เจ็ดวันที่ผ่านมานะคะพิมพ์ใช้สกินแคร์แค่ตัวเดียวเลยพิมพ์ไม่ได้ใช้อันอื่นเลยนะคืออยากจะลองจริงๆตอนกลางคืนพิมพ์ก็จะทาอันนี้สองขวดแล้วก็มียาทาสิวบางส่วนตอนเช้าพิมพ์ก็ใช้สองขวดนี้แล้วก็ใช้ครีมกันแดดอันนี้ก็เหมือนตอนแรกสุดที่ถ่ายเลยนะแล้วแอบไปแบบทาปากทาคิ้วมาแล้วนะคะอันนี้คือพิมพ์ใช้สองขวดมาเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็มียาแต้มสิวไปสองจุดที่เออสิวฮอร์โมนพิมพ์ขึ้นนะเนาะเมนพิมพ์เพิ่งมานะคะอย่างที่น่าจะเห็นเลยพิมพ์เห็นจากกล้องเลยนะคะเขาทำให้หน้าพิมพ์ดูฉ่ำวาวมากๆเลยหน้าพิมพ์ดูแบบดู glow อะทุกคนอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ชัดเจนมากๆนะคะพิมพ์น่าจะพูดไปแล้วเมื่อแบบเออสองสามวันที่แล้วเนาะคือเขาให้ความรู้สึกชุ่มชื้นปกติแล้วหน้าพิมพ์มันจะแห้งมันจะเป็นขุยง่ายหลังจากที่ใช้น้องสองขวดนี้มาพวกขุยขุยกับหน้าแห้งของพิมพ์มันหายไปตื่นมาแล้วพิมพ์คิดว่าผิวพิมพ์มันดูอิ่มน้ำมากขึ้นแล้วก็ทั้งวันนะพิมพ์อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าหน้าพิมพ์อะมันไม่ได้แห้งๆแบบลอกออกมาเป็นขุยเหมือนเดิมนะคะส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พิมพ์ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พิมพ์อยากมาแนะนำนะคะคือ texture ของเขาเขามีความแบบเบาบางใสๆใช่ไหมคืออันนั้นนะแค่ความรู้สึกแรกที่แบบพิมพ์เห็นนะพิมพ์ก็เออรู้สึกว่าชอบนะคะลงผิวหน้ารู้สึกว่าชอบแต่ว่าหลังจากที่ใช้ติดต่อกันไปเจ็ดวันเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยเวลาใช้แต่ละครั้งมันรู้สึกว่ามันเบาบางจริงๆแล้วมันไม่หนักหน้าเลยพิมจะพยายามเอา before กับ after มาเออแปะเปรียบเทียบกันไว้ให้ตอนนั้นพิมยังไม่เห็นนะคะพิมยังไม่ได้ไปดูภาพ before หน้า before ของพิมแต่ว่าพิมคิดว่าน่าจะเห็นผลลัพธ์กันแบบค่อนข้างชัดเจนอยู่นะเพราะว่าพิมเห็นได้ว่าหน้าพิมดูใสขึ้นจริงๆพิมคิดว่า product เนี้ยมันช่วยแบบเออกอบกู้ <laughs> ผิวหมองผิวโทรมของเราได้จริงๆนะคะทำให้มันดู glow อย่างที่เราอยากได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็น product หนึ่งที่เออประทับใจมากๆนะคะอยากจะให้ลองไปใช้กันดูถ้าใครสนใจและอยากไปลองใช้ตามนะคะสองขวดเนี้ยเซตหนึ่งอันเนี้ยราคา หนึ่ หกห้าศูนย์ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวยังไงพิมพ์ขึ้นรายละเอียดต่างๆไว้ให้ด้านล่างใน description นะคะ เพื่อนๆจะได้กดกันไปง่ายๆเลย น่าจะประมาณนี้เนาะมารีวิวผิวหน้าของเราให้ดูนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าสิวหายแล้วพิมพ์จะเออมา อัปเดตอีกรอบหนึ่งนะทุกคน พิมขอโทษที่มันอยู่ในช่วงเมนมาพอดีเลยอะถ้าใครชอบคลิปนี้พิมฝากยังไงกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้พิมด้วยนะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย